กราบสวีดัสกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้ผมเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Speed Jump นะครับผมมาดูกันว่า Speed Jump เนี่ย มันจะเป็นยังไง การเล่นมันจะกระโดดจัมป์โคตรเท่ขนาดไหนมาไม่ต้องทดลองอะไรละนี่นี่ดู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 แล้วจำแล้วนำมาไปใช้นี่ เป็นไง ท่าโคตรเท่ลงอย่างสวย ปึ๊บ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 นี่ เป็นไงอะครับ คือผมก็ทำให้ดูสองรอบนะว่าผมทำได้มาดูด่านสองนะทุกคน ด่านสองเว้ยปุ๊บ สเต็ปมาใหม่ <laughs> สเต็ปมาใหม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปึ๊บโดดไปนี่เป็นไง อุ้ย หัวเข้า หัวน็อกเป็นไงครับอุ้ย เจ็บหัวแทนเลย อ้าวเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้น หัวน็อก เป็นไงครับ นะมันไม่ได้นะสเต็ปนี้ นี่มันต้องอย่างนี้ โอ้วัดเดือด พุ่งกระจายอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละจอชอบมาสเต็ปมา มันคือแบบว่าอย่าไปดูกันนะทุกคนมันเป็นภาพที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยกระโดงกระดูกกรอบมาแล้วคุณลุง คุณลุงกระดูกกรอบมาแล้วเฮ้ยได้อยู่อุ้ยได้แล้วโอ้โห สงสารลุงเขาจริงๆสงสารลุงเขาจริงๆครับลุงโอ้โหนักกระโดดทันเยี่ยม ลุงอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นนักกระโดดได้นะ ตายแล้วลุงตายแล้ว
หนึ่งล้านปีผ่านไป
ฟึบ เป็นไงเล่าสเต็ปลงมา สเต็ปผมลุสเต็ปลุงผมมาสเต็ปลุงผมมาแล้ว นี่อ่ะ มาช้าหน่อยไส้แตกเลย มาที่ลุงแน่ๆต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้โหเกือบได้แล้วลุง ลูกตาปิ้นเลยมึงเอ้ย มาไว้อีกลูกเนี้ยลูกนี้แหละโอ้โห น็อกหนึ่ง ผมใส่โดดอยู่แล้ว ได้เลยว่า เกือบได้แล้วเกือบได้ ได้แล้วเกือบได้แล้วฟึบ เป็นไงอะครับ เป็นไงอะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะ กว่าจะผ่านมาโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหต่อจากด่านเดิม ต่อจากด่านเดิมลง ฟิตอัพ เป็นไงแล้ว พับ ปุ๊บ เดี๋ยวอ่ะลง โอ้ พระเจ้าลุง กระโดดไกลขนาดนั้นเลยเหรอลุง ตาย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  ตายแล้ว ขาไม่หักก็ได้ เฮ้ยสวยสวย ได้ เนี่ยครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว เป็นไงอ่ะ อีกนิดเดียวลุงลุงทำได้ลุงทำได้ลุงทำได้ โอ้โหผม ขึ้นไป โอ้ย โอ้โหปวดหลังแทนเลยลุงเอ้ย ลุงผมต้องทำได้ yes โอ้ เนี่ยมันนะโอ้โห ทำได้ผมบอกแล้วว่าลุงผมทำได้ โอ้โห เลื่อย เลื่อยหาเหวอะไร จะโชว์สเต็ป สเต็ปไปแต่ ลุงครับผมว่าลุงทำได้นะลุง เป็นไงครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไม่รู้เรายาวๆไปปึ๊บ ลุงสเต็ปต้องมานี่ ฟุบลงมาสเต็ปสเต็ปผมบอกแล้วลุงสเต็ปต้องมาสเต็ปนี้มันต้องมาลุง ก็เปรียบว่ามันสเต็ปเทพอะนะอืมลุงโชว์สเต็ปเทพไปพวกมันเห็นอีกที เนี่ย เป็นยังไงเนี่ยอืมทีเดียวได้ ผมลุงผม เฮ้ยเฮ้ยเอาแอปเปิลด้วยแอปเปิลด้วยลุงฟุบ โอ้ โอ้โหเสียวหลังแท้เลยลุง ครับโอ้โห ใครจ้างมา ใครจ้างลุงผมมาเนี่ย เอาไปลุง โอ้พระเจ้าจอร์จด่านที่สองปึ๊บ นี่ เป็นไงอะครับอืมก็ไม่อยากจะโชว์อะไรเยอะแยะนะเฮ้ยลุงตอนนี้มีระเบิดมีระเบิดลุง ลุงยังไง ลุง ต้องกลับต้องกลับ ฟุบลุง สเต็ปมา ดีลุงลุงดี ตูมได้แปะ โอ้โห <laughs> ลองลอย ฉันลองพาเธอล่องลอยไปกลางอากาศแล้วยังไงลุง อย่าเอาหลังโดนนะต้องใช้เท้าอย่างเดียวใช้เท้าอย่างเดียว โอ้โห ไม่ไงอะครับมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ มันก็ไม่ใช่ยากๆอะนะพึบ ลุงดี เป็นไงครับผมกลางธงกันเลย มันเป็นเกมอะไรที่มันเล่นยากกว่านี้ไหม เนี่ยครับ เป็นไงอะกิ๊บ ไม่ได้จะอะไรมากมายแต่ก็แบบว่า ได้ทีเดียวได้อะเฮ้ยทีเดียวได้ เออโอ้โหกิ่ง ลุงเอ้ย กิ่งไม้ระวังกิ่งไม้ด้วยลุงระวังกิ่งไม้โอ้ย รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วลุงต้องการอย่างนี้ โอ้โห ขอติดไปกับกิ่งไม้เลยลุงเอ้ย ลุงสเต็ปต้องมา อะไรนะ ไม่ใช่ยากๆอะนะง่ายจะตายอะ ลุงครับผมลุงลุงผมโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ รู้แล้วอะไร โอ้ สงสารลุงผมจริง นักกระโดดขั้นเทพ นักกระโดดมืออาชีพนี่ กลางธงพอดีเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพึบสเต็ปมา เนี่ยเป็นไงครับผมสเต็ปมาสเต็ปมาสเต็ปมาอีกทีนึงโชว์ อืม เกือบตาย ลุงผมเกือบตายปุ๊บ เนี่ยเป็นไงสเต็ปมาสเต็ปมา โอเคทุกคนถ้าเกิดด่านนี้ผมจบนะ ผมจะเลิกละ จะไม่เล่นละไปวิลุง โอ้ยด่านนี้สงสัยน่าจะยาก มันน่าจะซื้อรองเท้าได้นะทุกคนเฮ้ยซื้อรองเท้าได้ทุกคน ดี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  นี่เท้าผมจะได้เกาะแน่นนะเกาะแน่น เกาะแน่นเฮ้ยดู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  เพื่อ โอ้มันจะทำให้ช้าลงนะถ้าเกิดเราซื้อรองเท้าไปอ่ะ ดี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  ฟึบโอเค ฟึบ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นไงอ่ะ ผมบอกแล้ว ถือว่าช่วยได้อย่างดี ช่วยได้อย่างดีเยี่ยม โอ้ย อีกสักที อีกสักเกม เกมนี้เล่นไปก็เพลินนะ โอ้โห โอเคทุกคนวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผม เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ